สวัสดีค่ะ วันนี้ Tarot Friday Exercise กลับมาพบกับทุกคนเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องคลาสสิกมากๆค่ะ เรื่องของความรัก คนที่เป็นหมอดูอาชีพมักจะเจอคำถามนี้นะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรัก เขามักจะถามว่า ควรจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ เพราะฉะนั้นวิธีวางไพ่วันนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เป็นหมอดูอาชีพ หรือคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรักค่ะ วิธีวางไพ่วันนี้มาจากตำราเล่มนี้ค่ะ Tarot in Love ของคุณอิเลียส อดัมนะคะ เล่มนี้เขาตีความไพ่ เจ็ดสิบแปด ใบในหัวข้อความรักอย่างละเอียดเลยค่ะ มีทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ระยะยาว ความสัมพันธ์ระยะสั้น คนโสดนะคะ คู่รักที่คบกันมายาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ในเรื่องความรักก็แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ เรามาดูวิธีวางไพ่ที่เลือกมานะคะ วิธีวางไพ่วันนี้นะคะ เป็นวิธีวางไพ่ที่มีไพ่ทั้งหมด หก ใบค่ะ ใบแรกจะอยู่ใต้ใบที่หนึ่งค่ะ ถ้าทุกคนเห็นในสไลด์ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้นะคะ ข้างล่างของใบที่หนึ่งนะคะ จะเขียนว่า significator คำว่า significator หมายความว่าไพ่ตัวแทนค่ะ ไพ่ตัวแทนคือไพ่ที่เราหงายหน้าไพ่ออกมานะคะ แล้วเราก็เลือกค่ะว่าไพ่ใบไหนที่เป็นตัวแทนของเรานะคะ อาจจะเป็นตัวแทนของความรู้สึกเราในตอนนี้ หรือเป็นตัวแทนของบุคลิกลักษณะของเราที่เรารู้สึกว่าฉันอยากจะเลือกไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตัวแทนของสถานการณ์ของฉันในตอนนี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะสับไพ่ค่ะ สับไพ่แล้วก็จะวางตามตำแหน่งนะคะ ที่หนึ่งเริ่มจากข้างล่างนะคะ วางทับบนไพ่ตัวแทนเลย ตำแหน่งที่สองนะคะ มาทางด้านซ้าย ตำแหน่งที่สามมาทางด้านขวา ตำแหน่งที่สี่ วางเหนือตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ อยู่ด้านบน ตำแหน่งที่ห้าวางอยู่ด้านบนตำแหน่งที่สี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในไพ่ทั้งหมดห้าตำแหน่ง เขาหมายความว่าอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ในตำแหน่งที่หนึ่ง คำถามคือ แก่นแท้ของความสัมพันธ์ปัจจุบันของฉันคืออะไรนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะจะช่วยเปิดเผยรากฐานนะคะของความสัมพันธ์ว่า มั่นคง แตกร้าว หรือว่ามันมีอะไรที่เป็นแก่นที่สร้างความสัมพันธ์ของเราอยู่นะคะ ไพ่ใบที่สอง หากฉันและคู่รักตัดสินใจอยู่ด้วยกันต่อไป เราจะสามารถทำอะไรเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์เอาไว้ได้บ้าง อันนี้เป็นคำถามเชิงแนะนำที่จะรักษาความสัมพันธ์ต่อนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะทำให้เรา ปรับปรุงความสัมพันธ์ของเรานะคะ หรือว่าได้มองเห็นว่าปัญหานะคะ เราควรจะแก้ตรงไหนเพื่อให้เราได้ไปต่อด้วยกันค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ หากเราต้องแยกจากกันนะคะ จะเป็นด้วยเหตุใดก็ตามนะคะ เหมือนเพลงของพี่เบิร์ดนะคะ เราจะทำอย่างไร นะคะ ถ้าเราต้องอยู่คนเดียว ไพ่ใบนี้นะคะ จะเปิดเผยถึงข้อดีข้อเสียของการที่เราต้องจากกันนะคะ แล้วก็อาจจะบอกถึงอารมณ์ของคุณนะคะ หรือสิ่งที่คุณควรจะได้รับการเยียวยาหลังจากที่แยกจากกันนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะช่วยทำให้เราได้เตรียมตัวเตรียมใจถ้าเราเลือกทางที่จะพอแค่นี้นะคะ ไพ่ในตำแหน่งที่สี่ค่ะ คำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับการตัดสินใจของฉันคืออะไร ไพ่ใบนี้จะให้ข้อมูลเชิงลึกนะคะ ที่จะนำมาประกอบการตัดสินใจ แล้วก็อาจจะทำให้มองเห็นหรือว่าได้พิจารณานะคะ สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นมากขึ้นค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ทางเลือกนี้กำลังจะเปิดเผยอะไรเกี่ยวกับตัวฉันบ้างนะคะ ไพ่ใบนี้สะท้อนให้เห็นว่าการตัดสินใจครั้งนี้กำลังจะเปิดเผยถึงตัวตนและความต้องการของ คุณนะคะ อย่างไรนะคะ อาจจะเผยให้เห็นถึงขีดจำกัด อาจจะเผยให้เห็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เพราะอย่าลืมว่าไพ่เขารู้บางอย่างที่บางครั้งเราเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคะ ไพ่ก็คือเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ที่แอบมาสะกิดเบาๆ หรือว่าบางครั้งอาจจะหยิกแรงไปนิดนึงก็ ก็มีเหมือนกันนะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างที่เตรียมมาให้นะคะ ไพ่ Significator Card เลือกเป็นไพ่ Empress ค่ะ ไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ คำถามแก่นแท้ของความสัมพันธ์ปัจจุบันของฉันคืออะไร ได้ไพ่คิงถือดาบนะคะ แก่นแท้ความสัมพันธ์ได้คิงถือดาบ คิงถือดาบนะคะ เป็นคนที่มีลักษณะของความเข้มงวดใช่ไหมคะ เป็นคนที่มีความ ดุนะคะ แล้วก็ตรงไปตรงมา ถ้ามาอยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์นะคะ เรื่องความรัก นั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คู่ของคุณนะคะ ถ้าเขามีลักษณะแบบคิงถือดาบ คือเป็นคนดุ เป็นคนพูดจาแรง เป็นคนที่ไม่รักษาน้ำใจนะคะ แสดงว่าในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คุณอยู่บนความสัมพันธ์นี้ก็คือเขาอาจจะพูดอะไรที่ไม่รักษาน้ำใจคุณ แล้วคุณอาจจะมีความเสียอกเสียใจ หรือเขาอาจจะชอบสั่งนะคะ เขาชอบถือดาบกับคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยมีความแตกร้าวเกิดขึ้นค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่สองค่ะ หากฉันและคู่รักตัดสินใจอยู่ด้วยกันต่อไป เราสามารถทำอะไรเพื่อที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ได้บ้าง ได้สี่ดาบค่ะ หลายคนเวลาถามคำถามเชิงบวกใช่ไหมคะ แล้วได้ไพ่ดาบก็จะงงว่าจะตีความยังไงนะคะ ในที่นี้นะคะ ไพ่สี่ดาบเรามาดูหัวใจของไพ่สี่ดาบกันก่อน ไพ่สี่ดาบเป็นไพ่ของคนที่หยุดพักนะคะ มีเวลาพักทบทวน ถ้ามาอยู่ในคำถามว่าจะเสริมสร้างความสัมพันธ์ได้อย่างไรนะคะ ในตำราเล่มนี้เขาบอกว่าให้แต่ละคนนะคะ ได้มีเวลาพักนะคะ ได้มีเวลาทบทวนตัวเองนะคะ อาจจะได้ไปเที่ยวนะคะ ที่ที่แต่ละคนนะคะชอบ หรือในอีกทางหนึ่งอาจจะพาตัวเองออกจากพื้นที่เดิมๆนะคะ แล้วไปพักผ่อนด้วยกันค่ะ หัวใจของไพ่ใบนี้คือการพักค่ะ ถ้าสมมุติว่าทะเลาะกันมานานนะคะ ก็ให้พักรบกัน แล้วพาไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ก็จะเสริมสร้างความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะ ตำแหน่งที่สามนะคะ หากเราต้องแยกจากกันนะคะ ฉันจะเป็นอย่างไรเมื่อต้องอยู่คนเดียว ในตัวอย่างนี้ได้พระราชาถ้วยค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าแยกจากกันแล้วคุณอยู่คนเดียวคุณไม่ได้เศร้านะคะ คุณกลับรู้สึกว่าคุณได้มีอำนาจในตัวเองเป็นพระราชา แล้วถือถ้วยด้วยนะคะ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่มีพระราชาดาบมาคอยคุมใช่ไหมคะ คุณรู้สึกว่ามีความสุข ได้ใช้จินตนาการได้ใช้แรงบันดาลใจมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแยกจากกันคุณก็ไม่ได้มีความทุกข์นะคะ คุณได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะ ตำแหน่งที่สี่นะคะ คำแนะนำที่ดีที่สุดค่ะ สำหรับการตัดสินใจของฉัน ไพ่จะแนะนำว่าอะไร ในตัวอย่างนี้ไพ่แนะนำว่า Temperance ค่ะ คำแนะนำที่ดีที่สุดเป็น Temperance นั่นหมายความว่าคุณจะต้องใช้เหตุผล ใช้อารมณ์ความรู้สึก ใช้ทุกๆอย่างให้บาลานซ์กันนะคะ ว่า คุณนะคะจะอยู่หรือจะไป ถ้าเกิดคุณอยู่แล้วมีอะไรบ้างที่คุณมีความสุขที่คุณอยู่กับเขานะคะ อย่าลืมว่าทุกๆคนมีความดีในตัวเอง ถ้าเกิดคุณมองเห็นความดีของเขา แล้วคุณยอมรับได้ แล้วคุณ balance ในสิ่งที่คุณไม่มีความสุขได้ คุณก็เลือกที่จะอยู่กับเขาต่อไปได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอยู่แล้วมีความทุกข์นะคะ ไม่ทุกข์มากกว่าสุขนะคะ คุณก็ถอยออกมา เพราะฉะนั้น Temperance คือไพ่ของการดู balance นะคะ ให้สมดุลค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ทางเลือกนี้กำลังจะเผยอะไรเกี่ยวกับตัวฉัน ได้ไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ คือการกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่เหรียญคือไพ่ของการได้เริ่มต้นสร้างอะไรที่มีความมั่นคง มีวินัยนะคะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆก้าวต่อไปนะคะ ทางเลือกนี้นะคะ กำลังบอกคุณว่าคุณอาจจะได้กลับมาเรียนรู้โลกใบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกๆความสัมพันธ์ มีบทเรียนให้เราได้เรียนรู้และตัดสินใจอยู่เสมอค่ะ วิธีวางไพ่วันนี้นะคะ เป็นหนึ่งในทางเลือกที่เราจะใช้เป็นเพื่อนนะคะ แต่ที่แน่ๆ ไพ่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะ คำตอบสุดท้ายคือตัวคุณเองค่ะ หวังว่าวิธีวางไพ่วันนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นหมอดูอาชีพ รวมทั้งคนที่มีปัญหาเรื่องความรักด้วยนะคะ ถ้าใครลองนำไปใช้แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันที่ใต้โพสต์นี้ หรือส่งไปคุยกันได้ที่เพจ Tarot Journey by นรินจรานะคะ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ